สวัสดีค่ะ อาจารย์ปรัชญาภรณ์ ตันประภัสร์นะคะ ประจำอยู่สาขาการท่องเที่ยวค่ะ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีค่ะ ค่ะสำหรับ 3 คุณสมบัตินะคะที่นักเรียนสาขาการท่องเที่ยวควรมีนะคะ คือ 1 คือมีจิตใจรักบริการค่ะ หรือเรียกว่า Service Mind นั่นเองนะคะ แน่นอนอยู่แล้วค่ะ การเรียนสาขานี้เนาะจะเป็นหัวใจหลักก็คือการบริการนะคะ ก็นักเรียนก็ควรจะมีจิตใจที่ชอบการบริการนะคะ แล้วก็happy ที่จะดูแลคนนะคะ ชอบในการที่ช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เห็นคนอื่นนะคะ มีความสุขเราก็มีความสุขค่ะ 2นะคะก็หมั่นศึกษาหาความรู้ค่ะ เพราะว่าสาขาการท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีอัปเดตเทรนด์อยู่เรื่อยๆนะคะ ข้อมูลต่างๆ ในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือแม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ คนที่เรียนสาขานี้จำเป็นจะต้องอัปเดตอยู่เสมอนะคะ จะได้เป็นคนไม่อัปเดตค่ะ ทักษะการสื่อสารที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาษานะคะ แล้วก็การสนทนาค่ะล้วนเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นหัวใจหลักของผู้ที่เรียนสาขาการท่องเที่ยวมากเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สาขาการท่องเที่ยวยินดีต้อนรับนะคะ เราเรียนไม่ใช่แค่ทฤษฎีอย่างเดียวนะคะ เรายังเรียนด้านปฏิบัติ แล้วก็เราก็พานักเรียนไปฝึกงานนะคะ ที่สถานประกอบการชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเชนนะคะบันยันทรีหรือโรงแรมที่พัทยานะคะ เป็นโรงแรม 5 ดาว ถ้าสนใจนะคะ ก็มาสมัครกันได้เลยนะคะ อาจารย์รออยู่นะคะ